สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบกพ.สอบท้องถิ่นและสอบตำรวจ ชั่วโมงนี้ อาจารย์วรกฤตก็จะมาบอกเทคนิคคิดลัดการทำข้อสอบที่ทำได้ง่ายทำได้ไว ทำได้จริง จากโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่า เลข3จำนวนเรียงกัน ผลบวก ของเลขจำนวนน้อยกับจำนวนมากเท่ากับ908จงหาผลรวมของเลขทั้ง3จำนวนนะครับคำว่าผลรวมก็คือผลบวกนั่นเอง ข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่า เลข3จำนวนเรียงกันเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าคือเลขอะไร ดูนะครับเราลองเขียนให้ดู1จำนวน2จำนวน3จำนวน เห็นไหมครับไม่ได้บอกว่าเลขอะไร นะครับทีนี้เขาถามว่าผลรวมใช่ไหมครับ การหาผลรวมเนี่ยนะครับมันมีเทคนิคการหาอยู่นะครับเทคนิคก็คือว่า ผลรวม นะครับจะเท่ากับ ค่ากลาง คูณด้วย จำนวน นะครับ เลข ที่เรียงเลขเรียงกันแล้วกันเนาะ เลขเรียงกัน อย่างเงี้ย แต่โจทย์ข้อนี้เรายังไม่ทราบค่ากลางใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วลำดับแรกเราต้องหาค่ากลางก่อน ค่ากลางค่าตรงนี้ ถูกไหม ถามว่าแล้วจะหาอย่างไรหาจากไหน ตามมาครับ ตรงนี้แหละครับที่บอกว่าผลบวก เลขน้อยกับอะไรครับเลขมากเห็นไหมครับมีคำว่าเท่ากับ นะครับ เขียนอย่างนี้ได้ครับน้อย บวกมาก เห็นไหมครับบวกมากเท่ากับ908อย่างนี้ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่าไอ้908เนี่ยหรือ908เนี่ยมันเกิดจากไอ้น้อยกับไอ้มากใช่ไหมล่ะ เกิดจาก2จำนวนเนี้ยหรือ2คนเนี้ย นะครับหรือจะสมมติก็ได้ว่าไอ้2คนเนี้ยนะครับไปทานข้าว มื้อนี้ นะครับผลปรากฏว่า นะครับคิดเป็นเงิน908บาท ถามว่าจ่ายคนละเท่าไหร่ เห็นไหมครับถูกไหม มันไป2คน นะครับก็ต้องอะไรครับก็ต้องหาร2สิครับ จึงจะรู้ว่าจ่ายคนละเท่าไหร่ ถูกต้องไหม นะครับนี่เทคนิคง่ายๆนะครับซึ่ง เราก็หารธรรมดาครับเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย90ครึ่งหนึ่งคืออะไรครับครึ่งหนึ่งคือ45ถูกป่ะ ส่วน8ครึ่งหนึ่งคืออะไรครับก็คือ4เห็นไหมครับดังนั้นนะครับ908หรือ908หาร2ก็คืออะไรครับก็คือ4 5 4เห็นไหมครับ นั้นค่าตรงกลางก็คือ4 5 4ถูกต้องไหม แต่เขาไม่ได้บอกว่านะครับจำนวนน้อยจำนวนมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับเขาถามว่าผลรวม ถูกไหม ดังนั้นนะครับดูนะครับตรงค่ากลางเราทราบแล้วก็คือ4 5 4นะครับ คูณกับจำนวนทั้งหมดที่เรียงกันใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยเราต้องไปหาเขาให้มาแล้ว นะครับนี่ครับเขาบอกว่า มีทั้งหมด3จำนวน ใช่ไหมครับ เราก็คูณ3ไปเลยครับ แอนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ คูณไปทีหลักก็ได้ครับ ดูนะครับเนี่ย3 4 12ใส่2ทด1ใช่ปะ ถูกไหมครับ3 5 15บวกอีก1ก็คืออะไรครับ16ก็ใส่6ทด1ถูกไหมครับ3 4 12ทด1คืออะไรครับ13คำตอบก็คืออะไรครับ1 3 6 2นะครับ เจอยังครับแตนข้อที่1นั่นเอง เห็นไหมครับว่าถ้าเรานะครับมีเทคนิคคิดลัดการทำข้อสอบแล้วจะทำให้ เราสามารถหาคำตอบได้ง่าย นะครับ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะครับ ถ้านะครับเราไปฝึกทำแล้วนะครับยังทำไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจ นะครับ อาจารย์วรกฤตก็จะขอแนะนำคอร์สติวรับรองผล นะครับ พร้อมเป็นที่ปรึกษา และ ช่วย ติวจนกว่าจะสอบผ่าน นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคนครับ